สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สื่อเกาหลีเผยลิซ่า BLACKPINK ซื้อบ้านย่านหรูในกรุงโซลมูลค่า 200 ล้านบาท เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์สำนักข่าวเกาหลีรายงานลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นเจ้าของบ้านสุดหรูอสังหาริมทรัพย์ย่านซองบุกดงกรุงโซลซึ่งเป็นย่านหมู่บ้านที่ร่ำรวยแบบดั้งเดิมในเกาหลี ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเบเวอรี่ฮิลล์ของเกาหลี เนื่องจากผู้พักอาศัยที่นี่สามารถชมวิวใจกลางกรุงโซลจากที่สูงได้ รวมถึงมีผู้นำทางธุรกิจและดาราชั้นนำอาศัยอยู่มากมาย ตามรายงานลิซ่าซื้อบ้านเดี่ยว 2 ชั้น และมีชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้น ขนาด 655 ตารางเมตร วิลล่าสุดหรูสร้างขึ้นในเดือนเมษายน 2559 ซึ่งเคยเป็นบ้านของจางซุนยุนหลานสาวของประธานบริษัทลอตเต้กรุ๊ป โดยอาศัยอยู่ในบ้านมาเกือบ 7 ปี ลิซ่าเริ่มทำสัญญากับวิลล่าแห่งนี้ในเดือนกรกฎาคมปี 2022 ก่อนที่การชำระเงินเต็มจำนวนตามสัญญาจะเสร็จสิ้นในวันที่ 30 มกราคม 2023 โดยมูลค่า 7,500 ล้านวอนหรือราว 200 ล้านบาทเลยทีเดียว เรียกว่างานนี้อยากจะแซวสาวลิซ่าจริงๆ กับวลีฉันไม่รวยเธอก็รู้นี่ยังไงนะ นาทีนี้ต้อง drop some money ละไหม ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ